สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ก็ได้เด้อค่ะ มื้อนี้ยายพรพามากินผลไม้คือเก่าค่ะ เป็นบักนัดหรือสับปะรดค่ะ บักซีดาบ้านเฮาหรือบักฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยายพรก็ปั่นน้ำกระชายใส่น้ำผึ้งเด้อค่ะ กินน้ำกระชายมื้อนี้ <laughs> ก่อนสิกินก็ยายพรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายพรนี่เด้อค่ะจังใดก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินผลไม้กับยายพรเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ว่ามาให้กำลังใจยายพรค่ะมา กินผลไม้นำกันค่ะ กินของหนักๆแล้วก็มากินของเบาๆเนาะค่ะเนาะมามากินนำกันเด้อค่ะมา บักซีดาจิ้มแจ่ว <laughs> กับบักนัดค่ะ
นี่ ว่าสิกินกล้วย
พี่เรากินกล้วย <laughs> กล้วยน้ำว้าเตมิเตมิ <laughs> ได้น้ำผึ้ง
ยาอายุวัฒนะ
ต้องเป็นผลไม้เนาะ
นะ อ่า
ต้องมาเศร้ากินหนักแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ปานนั้นน้ำหนักก็ขึ้นขึ้น
เอาซ่อนก่อน เอาซ่อนก่อน ซ่อน
ราดน้ำผึ้ง
หอม เบิ่งคือมันสิหวานบ่หวาน บ่หวาน บ่หวานจัด
หวานๆสมๆ
อร่อย
ช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ ไปมาก็ลำบากลำบากฝนก็ตก <laughs> ดูแลสุขภาพกันนำเด้อค่ะ
แบบ
บักสีดาบักฝรั่ง ขึ้นมา
ทุบขอหลอก
หืม
มันคง
กินหนักเลยมาเปลี่ยนกินเบา ปั้นก็ได้อะ
ปั้นใส่น้ำผึ้ง ก้อยบักนาว
เอามาบ่มื้อเช้า
มันตก
อืม ก้อยบักนาวส้มๆ อืม หวานส้มๆน้ำกระชายปั่นค่ะใส่น้ำผึ้งนำบีบบักนาวใส่พร้อมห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 อม สำหรับเมนูผลไม้มื้อนี้ค่ะพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอิ่ม <laughs> อิ่มมื้อนี้จ้าขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ